สวัสดีครับ คันนี้ Roadkingspecial นะครับ สี Black Jack Metallic เดี๋ยวเตรียมจัดส่งนะครับผม วันนี้ลูกค้าจองมา สักพักละ โซนอันดามันนะครับ สีสันสวยงามมาก จองทำสัญญาผ่านปุ๊บ สั่งท่อนะครับ Vance and Hines High Output สี่จุดห้า นะครับผม หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ใครที่แนว สไตล์นี้ ครับ หรือไปทำชิคาโน่ก็ทักมาสอบถามได้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับ